โลกที่คุณรู้จักเนี่ยอาจจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงในปี 2024 และนี่คือคำทำนายที่น่าขนลุกของ Baba Vanga ในปี 2024 ที่กำลังจะมาถึงนี้ครับ สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับทุกคนฮะกลับเข้าสู่ช่อง Nickymouth ครับผมและทุกคนกำลังอยู่กับผมนิกกี้ในรายการ Mafung Story ครับผม เช่นเคยครับในทุกๆสิ้นปีนะครับนิกมักจะมีคอนเทนต์ที่เกี่ยวข้องกับการทำนายอนาคตนะครับทำนายเหตุการณ์ล่วงหน้าที่จะเกิดขึ้นในปี 2024 นะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยจากหมอดูตาทิพย์อย่าง Baba Vanga ครับผมซึ่งในตอนนี้เนี่ยถ้าหากว่าจะให้เราพูดถึง Baba Vanga หมอดูตาบอดที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นนอสตรามุสแห่งคาบสมุทรบอลข่านคงแทบจะไม่มีใครที่ไม่รู้จักคุณยายหมอดูท่านนี้เลยใช่ไหมครับเพราะที่ผ่านมาเนี่ยคำทำนายของ Baba Vanga หลายคำทำนายหลายข้อเนี่ยถ้าไม่เป็นจริงก็ใกล้เคียงกับความเป็นจริงจนน่าตกใจ Baba Vanga นั้นเกิดที่บัลแกเรียครับและชื่อจริงของเธอเนี่ยก็คือวังแกลิยาปันเดวากุชแตรวาถ้าออกเสียงผิดเดี๋ยวต้องขอโทษด้วยนะครับโดยจุดเริ่มต้นเนี่ยจริงๆแล้วเธอก็ยังไม่ได้เป็นหมอดูครับแต่ว่าในตอนแรกนั้นเธอเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญด้านการใช้ยาสมุนไพรแต่ว่าเธอดันเกิดมาพร้อมกับความบกพร่องทางการมองเห็นครับแต่สวรรค์เนี่ยก็ได้มอบความสามารถพิเศษมาให้กับเธอที่เรียกได้ว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์มากๆนั่นก็คือการมองเห็นและทำนายอนาคตได้อย่างแม่นยำครับจนคนดูเนี่ยเรียกเธอว่าหมอดูตาทิพย์และถึงแม้ว่าเธอจะจากโลกนี้ไปแล้วตั้งแต่วันที่ 11 สิงหาคมปี 1996 แต่ว่าคำทำนายที่ทิ้งเอาไว้ในแต่ละปีเนี่ยก็ทำให้คนเริ่มหันมาสนใจและก็เริ่มหาดูคำทำนายของคุณยาย Baba Vanga เนี่ยแทบทุกปีเลยครับโดยเฉพาะปีหลังๆที่ผ่านมานี้และสำหรับในปีนี้ก็เช่นกันครับคำทำนายของคุณยาย Baba Vanga นั้นเนี่ยน่าสะพรึงอีกเช่นเคยและบอกเลยว่าคำทำนายในปีนี้เนี่ยแทบจะเปลี่ยนแปลงโลกของเราไปสู่อีกรูปแบบหนึ่งเลยนะครับแต่ว่าขอทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าวิดีโอนี้เนี่ยไม่ได้บอกให้ทุกคนมาเชื่อหรือจงใจจะบอกว่ามันจะเกิดขึ้นจริงๆนะฮะมันอาจจะเป็นจริงหรือไม่จริงก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่ามันไม่เกิดขึ้นหรือว่ามันไม่จริงมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับอีกเหตุผลหนึ่งนั่นก็คือคำทำนายของคุณยาย Baba Vanga นั้นเนี่ยว่ากันว่าต้นฉบับนั้นมันถูกเขียนขึ้นเมื่อหลายสิบปีก่อนซึ่งมันเป็นเหมือนกับโครงหรือว่าคำกลอนครับคนในปัจจุบันนั้นเนี่ยต้องเอามาถอดความเอามาตีความกันอีกทีนึงดังนั้นเนี่ยคำทำนายมันจะมีความเซนซิทีฟแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปตามความเข้าใจพื้นฐานของแต่ละคนนั่นเองครับเพราะฉะนั้นคำทำนายที่นิกได้รวบรวมมาให้ทุกคนฟังต่อไปนี้เนี่ยก็ขอให้ทุกคนฟังเหมือนกับว่าเราดูดวงในแอปพลิเคชันหรือว่าดูดวงตามเว็บไซต์คราวนี้ถ้าเกิดทุกคนพร้อมแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์และเข้าไปพบกับคำทำนายของคุณยาย Baba Vanga ในปี 2024 กันได้เลยครับ คำทำนายของคุณยาย Baba Vanga ในปี 2024 นั้น อันที่จริงแล้วมันมีการตีความออกไปหลายข้อมากๆครับ และแต่ละแหล่งที่มาแหล่งข่าวเนี่ยก็ให้ความสำคัญกับแต่ละหัวข้อไม่เท่ากัน ดังนั้นเนี่ยนิกจะรวบรวมคำทำนายออกมา แล้วก็สรุปย่อยให้ฟังเป็นข้อๆต่อไปนี้ครับ ข้อ 1 การปฏิวัติทางเทคโนโลยี ในปี 2024 นี้นะครับคำทำนายของคุณยาย Baba Vanga เนี่ยมองเห็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของเทคโนโลยี โดยเฉพาะอย่างยิ่งคอมพิวเตอร์ระบบควอนตัมว่ากันว่าความก้าวหน้านี้เนี่ยได้ขยายขอบเขตไปอย่างกว้างขวางแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน เราจะได้เห็นว่าการพัฒนาของเทคโนโลยีนั้นเข้ามาในทุกระบบรอบๆตัวเราครับ ทั้งการเงิน สุขภาพ ไปจนกระทั่งถึงระบบรักษาความปลอดภัย ซึ่งนั่นรวมไปถึงการเกิดขึ้นของเหล่าแฮกเกอร์ครับ ซึ่งต่อไปนี้เนี่ยพวกเขาจะไม่ใช่แค่ล้วงข้อมูลของพวกคุณเท่านั้นนะครับ เพราะว่ามันน่ากลัวยิ่งกว่านั้นครับ พวกเขาเนี่ยขยายผลการทำงานของเขาไปยังระบบที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นครับ เช่น การธนาคาร การเงิน ระบบเครือข่ายไฟฟ้า หรือการบำบัดน้ำเสีย ซึ่งได้ประโยชน์มากกว่า แล้วก็สร้างความเสียหายได้มากกว่าด้วยครับโอ้โห ข้อ 2 โรคใหม่จากไซบีเรีย เป็นคำทำนายข้อหนึ่งที่น่าเป็นห่วงมากๆเลยครับ จะมีโรคระบาดใหม่ที่มาจากไซบีเรีย ซึ่งเกิดจากไวรัสที่ถูกแช่แข็ง มาก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นเวลานาน และฟื้นตัวขึ้นมาจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของโลก และถ้าหากว่าใครยังจำได้นะฮะนิกว่าคำทำนายข้อนี้มันมีเหตุผลและมันก็น่าจะเป็นไปได้นะครับ เนื่องจากในช่วงปลายปีที่แล้วเนี่ยมันจะมีช่วงหนึ่งครับที่มีข่าวค้นพบไวรัสซอมบี้ที่ถูกแช่แข็งอยู่ในน้ำแข็งใต้ทะเลสาบไซบีเรียนานถึง 48,500 ปี มันได้ถูกค้นพบครับ มันจึงเป็นไปได้ว่าในปี 2024 ที่กำลังจะมาถึงนี้ เราอาจจะต้องเผชิญหน้ากับโรคระบาดใหม่ที่น่ากลัวยิ่งกว่าเก่า และมันก็เกิดจากไวรัสดึกดำบรรพ์พวกนี้ครับ ซึ่งเราเนี่ยก็ต้องคอยดูกันต่อไปอย่างไม่ประมาทครับผมว่ามันจะเกิดขึ้นจริงๆไหม ข้อ 3 การเกิดขึ้นของปัญญาประดิษฐ์เขาใช้คำนี้ครับผมว่าในปี 2024 นั้น Baba Vanga ได้มองเห็นการผงาดขึ้นของปัญญาประดิษฐ์หุ่นยนต์ที่เกิดจากเทคโนโลยีชั้นสูง จะสามารถคิดวิเคราะห์แล้วก็จัดการสิ่งต่างๆได้ด้วยตัวเองครับโห เหมือนหนังไซไฟเลยนะครับ นี่แปลว่าบางอย่างที่เกิดขึ้นในหนังเนี่ยมันก็ไม่ไกลเกินความจริงแล้วครับผม ซึ่งนิกมองว่านี่เป็นเรื่องที่เขย่าขวัญผู้คนให้หวนกลับมาคิดถึงระบบความปลอดภัย ความมั่นคงในเผ่าพันธุ์ของมนุษย์พวกเราครับ ซึ่งมันเชื่อมโยงไปกับเรื่องของความถูกต้องทางด้านจริยธรรม แล้วก็อันตรายที่เกิดขึ้นจากเครื่องจักรที่มีความชาญฉลาดสูง ทุกคนเนี่ยอาจจะมองเห็นภาพได้ชัดเจนครับว่าในปี 2024 นี้ เราอาจจะได้อยู่ร่วมกับหุ่นยนต์ที่เข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันของเรามากยิ่งขึ้น อาชีพหลายๆอาชีพเนี่ยอาจจะสูญหายไปแล้วก็มีอาชีพใหม่ๆที่เกิดขึ้นมา กลายเป็นหุ่นยนต์หรือว่าปัญญาประดิษฐ์พวกนี้เนี่ยเข้ามาแทนที่ เพราะว่าเทคโนโลยีที่มีความฉลาดพวกนี้เนี่ยมันมีความแม่นยำในการคำนวณ มีความรวดเร็วในการตัดสินใจ คิดๆไปแล้วเนี่ยน่ากลัวมากเลยนะครับ มันอาจจะมีผลร้ายมากกว่าผลดีซะด้วยซ้ำอันนี้เนี่ยใครมีความคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างก็คอมเมนต์ได้นะครับคำทำนายข้อที่ 4 ครับ ภาวะเศรษฐกิจตกต่ำว่ากันว่าในปี 2024 นั้นอาจจะเป็นอีกหนึ่งปีที่ทั่วโลกนั้นต้องเผชิญกับภาวะเศรษฐกิจตกต่ำครั้งยิ่งใหญ่ ซึ่งมันจะเกิดขึ้นกับทุกพื้นที่ทั่วโลก คนเนี่ยเป็นหนี้กันมากขึ้น แล้วก็สิ่งที่ตามมาก็คือความเครียดที่เกิดขึ้นกับทุกๆคนครับ คำทำนายข้อที่ 5 ลอบสังหาร อันนี้เนี่ยนิกอาจจะพูดน้อยหน่อยนะครับ แต่คุณยาย Baba Vanga เนี่ยได้ทำนายถึงความน่ากลัวบางอย่างที่อาจจะเกิดขึ้นกับผู้นำระดับโลกถึง 2 ท่าน ที่อาจโดนลอบ ซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องไปเดาเองแล้วล่ะครับว่ามันจะเป็นยังไง พูดเยอะเดี๋ยวคลิปติดแดงครับผม คำทำนายข้อที่ 6 ครับ ความก้าวหน้าทางการแพทย์ เท่าที่ฟังมาทั้ง 5 ข้อนี้เนี่ยอาจจะมีแต่เรื่องที่ต้องเครียดน่าปวดหัวสยองขวัญแล้วก็วิตกกังวล แต่ว่าในข้อที่ 6 นี้เนี่ย มันคือคำทำนายเชิงบวกที่เกี่ยวข้องกับวงการแพทย์ครับผม เย้ คุณยาย Baba Vanga ทำนายว่าจะมีความก้าวหน้ามากในวงการแพทย์ แล้วก็จะมีการคิดค้นวิธีการรักษาโรคบางอย่าง ซึ่งจากแหล่งข่าวบางที่ที่นิกหาข้อมูลมาเนี่ยถึงกับบอกว่าโรคที่จะสามารถรักษาให้หายได้ในปี 2024 นั้นก็คือโรคมะเร็ง แล้วก็ผู้ป่วยที่ติดเชื้อ HIV ครับ รวมถึงใครที่มีอาการของอัลไซเมอร์ก็จะสามารถดีขึ้นได้ในปี 2024 จากการรักษาด้วยวิธีใหม่ๆ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็น่าชื่นใจมากๆเลยครับ และนี่ก็หวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าขอให้คำทำนายข้อนี้เนี่ยมันเป็นจริงขึ้นมาจริงๆสักทีครับ คำทำนายข้อที่ 7 เอเลี่ยน คำทำนายเกี่ยวกับเอเลี่ยนหรือว่าสิ่งมีชีวิตต่างดาวนั้นมีมาให้เราฟังให้เราเห็นกันแทบทุกปี แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนนั้นพอเราพูดถึงเอเลี่ยนหรือว่ามนุษย์ต่างดาวขึ้นมาเนี่ยหลายคนก็จะมองว่ามันเป็นเรื่องที่เพ้อเจ้อแต่ถ้าคุณสังเกตให้ดีครับในปัจจุบันนี้หลายคนเนี่ยเริ่มเชื่อแล้วก็เริ่มรู้สึกแล้วว่าพวกเรามนุษย์โลกเนี่ยได้เริ่มเข้าใกล้กับการสัมผัสสิ่งมีชีวิตนอกโลกหรือว่ามนุษย์ต่างดาวเข้าไปทุกทีทุกที ดังนั้นในปี 2024 มีคำทำนายจากคุณยาย Baba Vanga ครับที่บอกว่าพวกเราเนี่ยจะได้เผชิญหน้ากับมนุษย์ต่างดาวหรือว่าเอเลี่ยนตัวเป็นๆสักที เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากๆครับ และนี่ก็คือคำทำนายอีกข้อหนึ่งที่นิกเนี่ยตื่นเต้นแล้วก็อยากให้มันเป็นจริงมากๆ พูดถึงเรื่องคำทำนายนะครับ นอกจากคำทำนายทั้ง 7 ข้อที่นิกได้สรุปมาในปี 2024 ของคุณยาย Baba Vanga เนี่ย เชื่อไหมครับว่ายังมีคำทำนายสั้นๆของคุณยาย Baba Vanga นะฮะที่ถูกทำนายไว้ครอบคลุมไปจนกระทั่งถึงปี 5079 นับไปเลยครับอีกกี่ปี ซึ่งคุณยายเนี่ยทำนายไว้สั้นๆว่าในปี 5079 นั้นจะเป็นวันสิ้นโลก คำทำนายในแต่ละปีก่อนที่จะไปถึงในปี 5079 นั้นถูกย่อเอาไว้สั้นๆ เป็นบรรทัดเดียว 2 บรรทัด จริงๆเนี่ยนิกอยากทำคลิปสรุปเอามาเล่าให้ฟังมากๆเลยครับ เพราะว่าเท่าที่นิกไปอ่านมาเนี่ยแต่ละคำแต่ละปีเนี่ย มันน่าสนใจมากๆ แล้วมันก็สนุกมากๆด้วยครับ แต่เอาเป็นว่าเราเนี่ยก็คงจะอยู่ไปไม่ถึงปี 5079 ถ้าหากว่าเราเนี่ยไม่ได้สู่ขิตเราก็ไปเกิดแล้วก็กลับมาเกิดใหม่ ไปเจอปี 5079 พอดี เราก็คงต้องอ่านคำทำนายพวกนี้แล้วก็จินตนาการกันนะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครอยากฟังหรือว่าอยากรู้ว่าคำทำนายแต่ละปีก่อนที่จะไปถึงวันสิ้นโลกนั้นไม่เป็นยังไงเนี่ย นิกมีโปรเจกต์ที่อยากจะทำครับ แล้วก็อยากขอกำลังใจจากทุกคนครับผม กดไลค์กดแชร์หรือว่าคอมเมนต์นะฮะอ่ะหวังว่าคำทำนายทั้ง 7 ข้อนี้นะฮะ อันไหนที่เป็นเรื่องที่ดีก็ขอแสดงความยินดีด้วย ส่วนอันไหนที่มันเป็นเรื่องที่ฟังแล้วมันน่าวิตกกังวล เราก็ฟังเอาไว้เป็นแนวทางครับ เพื่อใช้ชีวิตในปีหน้าด้วยความไม่ประมาทครับผม เวลาที่เกิดอะไรขึ้นมาเนี่ย เราจะได้รู้ทางหนีทีไล่เอาไว้ แต่ก็ไม่ต้องไปเครียดกับมันครับ เพราะว่าคำทำนายก็เหมือนแค่คำทายเท่านั้นเอง คลิปนี้เนี่ยอาจจะเป็นคลิปสุดท้ายของปีนี้นะฮะ หรืออาจจะมีคลิปอื่นอีก อันนี้ไม่แน่ใจนะ ไม่รู้ว่าจะตัดทันหรือเปล่า แต่ว่ายังไงก็ขออวยพรก่อนละกัน ขอให้ทุกคนนะครับก้าวผ่านปี 2023 ไปสู่ปี 2024 อย่างมีความสุข ใครที่คิดอะไรก็ขอให้สมความปรารถนาครับผม ส่วนใครที่มีเรื่องทุกข์เนี่ยก็ขอให้ปล่อยมันทิ้งไปกับปีนี้ครับ แล้วไปเริ่มต้นใหม่ในปี 2024 ขอให้ปี 2024 นั้นเป็นปีที่เริ่มต้นที่ดีของทุกๆ คนครับ และนิกแล้วก็ช่อง Nickymouth เนี่ยก็ยังอยู่กับทุกคนต่อไปเรื่อยๆครับผม ไม่ว่าจะปีนี้ปีหน้าครับ เราจะยังอยู่กันแบบนี้อ่ะสวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีครับ